สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีช่วงแลงๆของวันที่สิบเจ็ดนะครับ มาเลี้ยงงัวหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> เอามาเบิ่งงัวนะครับ นี่ครับ งัวผู้น้อยนะครับ อ้าว ไป ดื้อนะครับ ลูกสติงเล่แล้วพี่น้องนี่ เป็นลูกของแม่ดำนะครับ <laughs> สี่เดือนสี่เดือนแล้วพี่น้อง สี่เดือนกว่าๆแล้ว โชค โอ้ <laughs> ไปแล้ว ตามเอื้อยเพิ่นไปแล้ว คน ม่นมิงคิงแล้วครับ อ้วนดีเนาะ แต่สำหรับแม่ก็ จ่อยแน่ลูกกินนมเนาะ ลูกกินนมแล้วก็หญ้าบ่มีเนาะหญ้าบ่ค่อยหลาย แต่ก็ไคแน่ช่วงอาทิตย์บางหันฝนตกมาเนาะ ครับพี่น้องแม่เนาะ แม่สีดำ ใส่สติงเล่ออกมาก็ดำคือเก่าเนาะ <laughs> น้ำเสือแม่แห้งครับ ดำแต่คันเป็นตัวแม่ก็สีงามอยู่เนาะ สำหรับผมว่าก็สิ พอได้ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆอยู่ อันนี้ได้แต่ตัวผู้เนาะ สำหรับงัวแม่นี่ ลูกติดมากกับตัวผู้ มาได้อยู่นำเจ้าของกับตัวผู้อีกเนาะ หญ้าก็มีพอได้เล็มอยู่แล้วพี่น้อง ไก่ก็กินแต่เฟืองเนาะ กินหญ้าเสริมไปนำแหน่เข้าคอกก็ กินเฟืองกิน ให้ห้ำให้หยังเสริมไปเนาะเพราะว่า หน้าแล้งเนาะ หญ้ามันบ่หลายเนาะพี่น้อง พื้นที่หม้องเลี้ยงก็บ่ค่อยมีเนาะ นี่ก็เลี้ยงอยู่แถวแถวบ้านเนาะเบิ่งพื้นที่เลี้ยงเนาะ อ่าเพิ่น ขึ้นไปนี่ก็เป็นป่ามันแหล้วเนาะป่ามัน เนี่ย ป่ามันป่ายาง พื้นที่เลี้ยงแทบบ่มีเนาะ เนี่ย มีประมาณนี้เนาะสำหรับหม้องเลี้ยง โชค สิมืดค่ำแล้วเนาะพี่น้อง สี่โมงกว่าแล้ว มื้อนี้ก็มันครึ้มเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่ บ่แดดเนาะครับสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ เอาไปเข้าคอกแล้วเนาะ ดำปึ๊ดเลยครับ <laughs> ออกมาแรกๆก็บ่ บ่ดำเนี่ยครับพี่น้อง สำหรับงัวตัวนี้นะครับ ออกมาก็จะ สิออกเป็นคือสี สีน้ำตาลเข้มๆเนาะครับ ก็นึกว่ามันสิได้งัวแดงเนาะครับ มันสิได้แดงเม็ดบักขามเนาะครับ แต่พอ <laughs> ใหญ่ขึ้นมาก็ ดำปื้อเลยเนาะครับนี่ แดงแต่ช่วง หลังเนาะครับ ช่วงหลังหม่องขวัญน้อยเดียวเนาะครับ ไปแล้วเพิ่นไปหาอ้ายเพิ่นติ เดี๋ยวพานำไปเบิ่งอ้ายเนาะ นี่แหละพี่น้องครับ ตัวอ้าย ตัวดำมั้งหั่นเนาะ ตัวนี้ติดแม่มาเนาะ ซื้อ แม่ลูกติดมาเนาะ ไปไปบักลาไป โครงสร้างแข้งขาใหญ่อยู่ดอก แต่ก็ บ่แดงเนาะ <laughs> บ่แดงแล้วก็เป็นงัวผู้อีกเนาะ เป็นงัวผู้ ตรงนี้ก็จ้อยเนาะ หญ้าก็บ่ค่อยมี ยืน อยากเข้าคอกเนาะนี่ หัวค่ำมา ตอนซื้อมาเนี่ย หนังหนาหดตุยูเนาะพี่น้อง ช่วงนั้นงัวราคาแพงเนาะ นายฮ้อยเพิ่นก็มาตาม ขอซื้อเนาะครับขอซื้อแยกแยกแม่ไปเนาะ ว่าช่วงนั้น ซื้อมาก็ สูง สูงน่าจะร้อยสี่สิบแล้วล่ะครับช่วงที่ซื้อมาติดแม่มาเนาะ มันอ้วนมันหนังหนาเนาะ น่าสิเขาเจ้าน่าสิเลี้ยงหัวอาหารล่ะ พอมาอยู่นำเจ้าของบัดนี้ก็ <laughs> เลี้ยงตามมีตามเกิดเนาะ ก็ดูกแข้งขาใหญ่อยู่เนาะแต่มันบ่อ้วนบ่เต็มเนาะแต่ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นมากกว่าแต่กี้เนาะแต่กี้แฮ่งจ่อยพี่น้อง ขนาดหน้าฝนกินหญ้าเนาะกินหญ้าแบบหญ้าตัดให้ มันก็ยังบ่อ้วนนะครับ เพราะว่ามันนี่แหละมันขาดน่าสิบ่ได้ให้หัวอาหารคือเขาเจ้าล่ะ ตอนนี้ก็มีให้ห้ำเนาะให้ห้ำเสริมช่วงแลงเนาะให้ห้ำเสริมก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมากว่าแต่เก่าเนาะพี่น้อง <laughs> หมากับพ่อหมาเนาะ หยอกกันม่วนกันได้หยอกกันแหมกินยาไหมหาเล่มกินคำละจักหน่อยเขาคอกเด้พาเบิ่งเนาะพี่น้องพาเบิ่งงัวแม่นี่เนาะเริ่มเป็นสาวแล้วเนาะสาวส่ำน้อยแล้วปีกว่าๆแล้วล่ะปีประมาณช่วงปลายปลายปีนี้ก็สิถึงสองปีเนาะงัวงัวแม่นี่ตามที่ไล่เบิ่งเนาะเสียดายแต่บ่ได้เฮ็ดเขาเนาะพี่น้องถ้าเฮ็ดเขาน่าสิงามกว่านี้อยู่เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> เลี้ยงไว้เพื่อเอาลูกเนาะเฮ็ดแม่พันธุ์พอได้มีงัวงามๆเบิ่งนำเขาเจ้าแหน่เนาะเลี้ยงเดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวท้องเนาะพี่น้องท้องน่าจะใกล้แล้วครับใกล้คลอดแล้วเนาะน่าจะบ่บ่เกินเดือนนี้เนาะถ้าเกินไปก็น่าจะเกินบ่หลายเนาะเพราะว่านมลงแล้วเนาะพี่น้องนมเริ่มลงแล้วอ้ายก็เพิ่นจำมือผสมบ่ได้เนาะว่าช่วงแรกเนี่ยเอาหมอมาผสมหลอดเนาะงัวแม่นี่แต่มันบ่ติดเนาะ บ่ติดเพิ่นก็เลยเอางัวพ่อพันธุ์แถวบ้านเนาะมาผสมเนี่ยนะครับ เอากินหญ้า ทำเลยเด้ จักหน่อยไปกินแตะเฟืองในคอกเนาะ เนี่ยครับ นม เริ่มลงเริ่มย่านลงแล้วเนาะเป็นงัวแม่สาวเนาะงัวแม่สาวท้องแรกแล้วพี่น้อง เพศเพิ่นก็บวมแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินน่องแล้วเนาะ กินหญ้ากินหญ้าเร็วๆค่ำแล้ว เนี่ยครับ ค่ำอยากเข้าคอกแล้วเนาะ งัวจะเข้าคอกแต่คน ยังอยากอยู่อยู่เนาะ <laughs> เพราะอันบ่แดดบ่ร้อนเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ ช่วงนี้คือช่วงเลี้ยงงัวดีดีนะครับ ช่วงหัวค่ำเนาะ อากาศมันบ่ร้อน ถ้าร้อนร้อนมันบ่เป็นตาเลี้ยงเนาะ แต่สำหรับงัวมันก็มันเคยเข้าคอกเนาะสี่โมงสี่โมงกว่าๆนี่มันก็ เริ่มรนแล้วคันเห็นคน เอาครับพี่น้อง เดี๋ยว มื้อหน้าคลิปหน้าก็จั่งมาพ้อกันใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิ ไป ไล่งัวไป เข้าคอกเนาะครับเอางัวไปรวมกัน สิได้ไล่ต้อนไปรวมกันเนาะ เอามันไปเข้าคอกก่อนเนาะมันค่ำแล้ว มื้อหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ